สวัสดีค่ะกระเทยเฒ่าก็มาเมาท์มอยอยู่ในสวนนะคะ วันนี้ก็จะมาโชว์ อีกแล้วโชว์จังเลยอีกระเทยนี่เนาะ เนี่ยแหละค่ะว่านหางจระเข้ว่านหางจระเข้นี่ฉันปลูกเนี่ยฉันจะเอาใบแก่ๆเนี่ยข้างล่างๆเนี่ยนี่ฉันก็เพาะใหม่ มันยังรอให้มันแก่ๆเนี่ย ปอกนะคะปอกเปลือกแล้วก็ล้างเอาวุ้นมันน่ะ เอาวุ้นมันมาพอกหน้าเนี่ยโอ้ยคุณคะหน้าใสมากเลยแต่คือเรื่องของเรื่องอ่ะฉันขี้เกียจปอกมันปอกยากไง เอาใบล่างๆสุดเนี่ยนะคะคุณเนี่ยแต่ตอนนี้มันยังไม่ค่อยใหญ่อันนี้ฉันเพิ่งลงใหม่ นะคะ เอาใบล่างสุดเนี่ย ที่แก่ๆเนี่ยปอกปอกปอกฝานฝานล้างน้ำให้สะอาดเอาแต่วุ้นมันเอาเจลมันมาเอาแบบวุ้นมันนะคะ พอกหน้าคุณคะหน้าใสมากใสจริงๆใช้เองไม่จกตาเป็นสมุนไพรที่ดีที่สุด เวลาคุณโดนไฟแผลน้ำร้อนลวกไฟลวกอะไรนะเอาวุ้นมันเนี่ยค่ะมาทาอย่าไปใช้ยาสีฟันนะคะใช้วุ้นหางจระเข้นี่แหละค่ะ มันจะดีมากแผลจะไม่ค่อยดำอันนี้ก็มา อันนี้ใช้เองไม่จกตาอันนี้ฉันปลูกไว้หลังบ้านเนี่ยนะคะ เนี่ย ก็อย่างที่บอกค่ะสมุนไพรไทยเราอะไรดีที่สุดว่านหางจระเข้ใช้สดๆนี่แหละค่ะเลิศ แต่สิ่งที่สำคัญคือมันไม่มีใครปอกให้อะฉันขี้เกียจปอกอะเนาะก็เลยขี้เกียจทำ <laughs> เรื่องของเรื่องคือขี้เกียจแต่ถ้ามีเวลาทำก็ทำไปเถอะค่ะโอ้ทำทักอาทิตย์ละ2ครั้งรับรองคุณหน้าคุณจะเด้งยิ่งกว่าใช้มอยเจอไรเซอร์ขวดละหมื่นอีกไม่มีอะไรมากมายนะคะก็มาลงคลิปแค่นี้ละค่ะว่านหางจระเข้นะจ๊ะอีกระเทยก็เมาแค่นี้ละค่ะ